เราจะมาชิมน้ำกันก่อนเลยทุกคน เผื่อลูกชิ้นมาด้วย ดูนะฮะนี่ยังไม่ได้ปรุงนะก่อนปรุงนะว่ารสชาติเป็นยังไงโอ้คำเน้นๆเลย โอ้ขอคำเน้นๆเลย
สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการคำวิทย์มีพากิน
วันนี้เราจะมาท้าชิมร้านก๋วยเตี๋ยวที่ติดกับจอมปลวกใกล้กับทางเข้าวัดเขาตะเขาสายในบางคกนะครับ
ซึ่งที่ร้านเขาเนี่ยก็จะมีผัดกะเพรา มีอาหารตามสั่งด้วยแต่ว่าเมนูที่แนะนำเป็น signature ของทางร้านนั่นก็คือก๋วยเตี๋ยวต้มยำไปซื้อมาด้วยตัวเองแล้วก็เพิ่งกลับมาสักครู่นี้เองเพราะว่าจริงๆตั้งใจจะรีวิวที่ร้านจริงๆนะแต่ว่าด้วยเวลาด้วยอะไรแล้วบังเอิญว่าฝนก็ตกอีกนะฮะวันนี้ ผมก็เลยเอามารีวิวที่บ้านแล้วกันไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงเยอะ เนี่ยทุกคนดูก๋วยเตี๋ยว โอ้โห แล้วนี่ก็เป็นข้าวนะทุกคน กะเพราเนื้อสับไข่ดาวนะแล้วร้านนี้รู้ใจมาก ไข่ดาวสุกซะด้วย นี่ ไม่ได้บอกเลยนะเขาทำมาอย่างนี้เลย เอาละครับ ผมจะไปชิมที่ ก๋วยเตี๋ยวต้มยำก่อนแล้วกันซดน้ำเป็นการนำร่อง ออเดิร์ฟ <laughs> ไปเลยครับ นี่ทุกคน แซ่บ ตอนนี้ตั้งแต่เช้าผมยังไม่ได้กินข้าวเลยนะแล้วนี่ก็เป็นเวลาเที่ยงกว่าๆแล้วด้วย คำต่อไปคำว่ารักจริง <laughs> ไม่รู้จะไปพูดคำว่ารักกับใครเนาะ แฟนไม่มีอ๋อทุกคน นี่ นี่ไม่ได้ acting นะ หรือว่าอาจจะเป็นที่หิวไม่หรอกเขาทำอร่อยจริง แซ่บ ตอนที่ไปนั่งรอเขาทำนะ แค่ได้กลิ่นก็รู้แล้วว่าของเขาเด็ดแน่อร่อย กะเพราได้หอมมากตอนที่เขาผัดนะทุกคน คือหอมยั่วใจเลยดีกว่า แล้วผมรู้สึกว่า มันตอนผัดแต่มันหอมไม่เหมือนที่อื่นเลยนะก็ไม่รู้นะสูตรใครสูตรมันแต่ที่เนี่ยถ้าทุกคนไปอ่ะ ทุกคนจะต้องพูดเหมือนผมทุกคนละ ผัดกะเพราเวลาเขาทำน่ะหอมหอมมากหอมจนตอนที่ผมสั่งเมื่อกี้นะ ทุกคนเขากินก๋วยเตี๋ยวกันนะพอผมสั่งผัดกะเพราปุ๊บมีคนสั่งตามเพียบเลย เป็นเพราะกลิ่นหอมเนี่ย ทุกคน โอเคเรามาชิมก๋วยเตี๋ยวกันบ้าง นี่ก็เป็น ลูกชิ้น เป็นปลาเส้นนะ นี่ ก๋วยเตี๋ยวก็เด็ด จริงๆแล้วนะร้านนี้นะ เขามีชื่อเสียงด้านก๋วยเตี๋ยว พวกอาหารตามสั่งเนี่ยเขามาเปิดที่หลัง เขาก็ทำดีทั้งสองอย่างเลย สุดยอดต้องชมแม่ครัวเลย แม่ครัวเก่ง ทำกับข้าวเก่ง แล้วสามีเขาเนี่ยนะเป็นเด็กเสิร์ฟนะ เรียบร้อยมากบริการดี บริการแบบว่า เขานอบน้อมมากอ่ะ เขาดูแลลูกค้าดีพูดจาดีมากเลย ต้อนรับเราอย่างดีเลย สองอย่างเนี้ย65 บาท ไม่รู้ว่าไออย่างอะไรเท่าไหร่เท่าไหร่ก็ไม่รู้นะแต่สองอย่างรวมกันเนี่ย65 บาทเท่านี้ไม่ถึง100นี่มาหาที่ไหนกรุงเทพหาได้ไหมแบบนี้ นะทุกคน ถ้ากรุงเทพนะอย่างเดียวก็50แล้ว นี่ สองอย่าง65ไม่คิดว่าจะอร่อยแล้วก็ถูกขนาดนี้ด้วย ไม่แปลกใจเลยไปเมื่อกี้นะคนแน่นร้านเลยทุกคน คนเต็มร้านเลย เสียดายไม่ได้ถ่ายบรรยากาศมาให้ดูนะ แต่ว่าเดี๋ยวผมจะ ทิ้ง location ไว้ที่ใต้คลิปแล้วกัน นี่ทุกคนโอ้เปลว ตอนนี้ผมอยู่ในห้องของผมเองนะ เนี่ยซื้อมาแล้วก็เอามาใส่จานอยู่ในห้องเนี่ย ดู ต้มยำ ยอดไปเลย ขอตัวไปรับประทานที่เหลือก่อนนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกด subscribe กดไลค์แล้วกดกระดิ่ง แล้วคุณจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆแม้สักเสี้ยววินาทีเดียวสำหรับวันนี้ขออภัยด้วยเพราะว่าแต่งตัวไม่เรียบร้อยก็อยู่บ้านนะกลับมาก็ถอดเสื้อเลยเพราะมันร้อนอากาศร้อนแล้วพบกันคลิปต่อไปสำหรับวันนี้คำวิทย์มีพากินต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับ บ๊ายบาย
ดาวน์โหลดสติกเกอร์ไลน์ Official Design Clinic ได้แล้ววันนี้